สวัสดีปีใหม่พี่น้อง มื้อนี้วันที่ 1 มกราคม 2564 นะจ้า เช้าวันใหม่ กิจกรรมก็ยังเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม แต่ทำให้ดีที่สุดแม่นบ่พี่น้อง นี่จ้า เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮา เช้านี้เฮาสิเข้าแปลงผัก นี่แปลงผักคะน้าที่ปลูกไว้เด้อจ้า ในฟาร์มของบุญสีฟาร์มเด้อจ้า อันนี้วอเตอร์เกรสพี่น้อง วอเตอร์เกรส แซ่บกินดีเด้อพี่น้อง บำรุง เขาเอิ้นว่าเป็นผักที่มีประโยชน์หลายจ้า จะผัดน้ำมันหอย ผัด อันนี้ต้มแกงจืดก็ได้เด้อพี่น้อง อันนี้มะเขือเทศเฮากำลังงาม นี่เฮามีช็อตเด็ด ให้น้องปองแป้งเพิ่นเด็ด ไอ้หยังก็หอม ให้มันลงหัวพี่น้อง เขาเอิ้นแกะขี้ตาหอมเด้อพี่น้อง อันนี้บักพริก อันนี้บักพริก เนี่ย อันไหนล่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่มึงเด้อลูก ลูกสาว ลูกสาวพามาแกะ พาลูกสาวแกะไอ้อันนี้พี่น้องเนี่ย เขาเอิ้นว่าแกะขี้ตาให้มันลงหัว ขี้ตาหอมมันเนาะยายเนาะ <laughs> นี่เฮาอยู่กับพี่ใบ พี่น้องเนี่ย พี่เพิ่นก็ดูแลสวนนำกันนี่นะจ้า ขอบคุณเนี่ยหลาย นี่ลูกค้าสั่งนะนี่จ้า แม่นบ่เอื้อย ลูกค้าสั่งบ่เอื้อย นี่ส่งลูกค้า เออ ลูกค้าสั่ง เฮาปลูกหอมไว้กับพอได้อันนี้อยู่พี่น้อง อยู่ในสวนเฮาก็พอได้เก็บขายเก็บหยังอยู่จ้ะ เนี่ยจ้ะ หอม หอมมันสิเป็น อันนี้พี่น้องนี่ ปลอดสารธรรมชาติดีๆ เด้อจ้า บ่มีการใส่สารเคมีใดๆ ทั้งสิ้น นี่พี่น้องเพิ่นนะ ของเอื้อยเราหอม ไอ้เป็นหอมแบ่ง เวลามันจะลงหัว เฮาก็เป็นหอมแห้งก็ได้เด้อพี่น้องเนี่ยจ้ะ ปลูกอันนี้ไว้ในสวนเฮา เวลาสัมผัสมือใหม่ เด็กน้อยมือใหม่ ได้เลือก โอเคไหมคะ <laughs> ยิ้มนะจ้า หวัดดีปีใหม่แล้วลูก หวัดดีปีใหม่จ้า นี่ลูกสาวน้องปองแป้งเด้อจ้า เนี่ยเฮากำลังฝึกการเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ ฝึกไว้ล่ะ ฝึกไว้สิ จักหน่อยสิพาไปจูงควายเล่น <laughs> จ้า นี่พี่น้อง นี่บักเขือ บักเขือกำลังงาม นี่มุมหนึ่งนะพี่น้อง นี่มุมหนึ่งอยู่ข้างร้าน ข้างร้านค้าที่เฮาปลูกเป็นช็อปน้อยๆ เล่นนำหมู่นี่อะจ้า นี่ข้าวโพด ทางพุ้นก็สิ ฝั่งบ้านทางพุ้นก็สิเป็นอีกป่าหนึ่ง เป็นป่าบักเขือคือกัน ผักชีผักหยังอยู่ทางพุ้นก็มีคือกันจ้าพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวเฮาก็นี่ล่ะกะเฮ็ดวิถีธรรมชาติหนีโควิด นี่เด้อพี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นสปริงเกอร์ เฮาใส่สปริงเกอร์เอาพี่น้องเนี่ย สปริงเกอร์ใส่ไอ้ ใส่น้ำไปพักก่อน Stop ตัวไหน นี่อ่ะ ใช่ไหม
ใช่